มาครับ กกไก่ครับ คั่วไก่บ้านยามแลง วันนี้นะ ปัดเตอ เอาตี๋น เอาอะหยังมันออกก่อน กกเป๋นตี๋นเป๋นตี๋นครับ นี่ นี่ครับ โขลกน้ำพริกคั่วไก่ยามแลงครับ นี่ มาเน่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง กับข้าวยามแลงครับ คั่วแฮ่มไก่ยามแลงครับผม ปัดโธ่ พะโล้ น่ากิ๋นขนาดครับ ครับ กราบสวัสดียามแลงครับผม ครับผม แลงนี้มาปะกับแอดมินกับข้าวยามแลงแหมแล้ว แล้ว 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 <laughs> ครับผม ผ่อก็ฮู้ครับ วันนี้นะ เมนูเหมาะๆ ลำๆ มาครับ ผ่อดู ได้ไก่มาตั๋วครับ ไก่บ้าน ตั๋วบะเล่บะเล่นครับ จัดเหมาะครับ โลป๋ายนี่นะ ตั๋วโลป๋าย เนี่ย อย่างกิ๋นครับ มองก็ฮู้แล้วเนาะ ต๋อนนี้นะ คั่วไก่ยามแลงครับ คั่วแฮ่มไก่ยามแลงครับ นี่ มาดูเครื่องแก๋งวัตถุดิบมีหยังพ่องเนาะ นี่ครับ คั่วไก่เมียงๆ บ้านเฮา ง่ายๆ เลยครับ ก็จะมีข่าครับ จะไคร้ครับ หอมขาว ขมิ้นครับ ใส่ไปตวยจะได้เหลืองๆ เหมาะๆ ครับ แล้วก็พริกแห้ง หอมแดง แล้วตี้ขาดบ่ได้นี่ครับ มะแขว่น แขว่น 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 เหมาะขนาดเนาะ แลงนี่นะ ยามแลงนะ วันนี้นะ ผ่อผักนี่ก็เต็มสวนเลยครับ นี่ครับ ไปซื้อลูกกาดมาตะกี้ครับ ตึงจั๋นจ้อ ใบกะเพราครับ ต้นไอ้ผักชีใบเลื่อย แล้วก็โรยพริกไปเหีย ใบมะกรูดตวย ปะโถ เหมาะขนาดครับ ยามแลงแลงนี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินขอตั๋วกกไก่ก่อนครับผม เดี๋ยวไปคั่วไก่กำนึ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวมากกหื้อผ่อครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ไปคั่วไก่มาตะกี้ครับ ล้างสะอาดหมดจดครับ ปะโถ จิ๊นแดงจะคือจะหึงครับ เหมาะขนาดครับ อันนี้แต่เป๋นเครื่องใน เครื่องในไก่ตี้ซื้อมาเพิ่มนะครับเด้อ พอดีมักเครื่องใน ก็เลยซื้อเครื่องในมาเพิ่มครับ พวกตับพวกไตครับ โอเค เดี๋ยวเฮามากกกั๋นเลยครับ มา มาเริ่มจากน่องเลยครับ นี่แยกชิ้นแยกส่วนก่อน นี่ตี๋นมันกกออกไปแล้ว เล็บมันกกมันออกนะ นี่ครับ ใส่ไปครับ ไก่เมืองบ้านเฮาครับ เหมาะๆ ลำๆ ยามแลงวันนี้นะ บ่อยากจะเอ่ยเลย นี่กับข้าวยามแลงครับ คั่วไก่ยามแลง แลง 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 เหมาะขนาด เหมาะขนาดแลงนี่ เดี๋ยวหาซื้อข่าสักหน่อยก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอตั๋วกกไก่ก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม กกเสร็จเรียบร้อยครับ บ่ต้องเป๋นกอมเป๋นตินเป๋นตินครับ พอดีคำ พอดีคำครับ ใผมักตี๋นก็จองตี๋นไว้เด้อครับเด้อ มีอยู่นี่สองตี๋น <laughs> อู้เล่นบ่ได้นะครับ เอาม่วนครับวันนี้นะ ยามแลงนะ มา กกไก่เรียบร้อยแล้ว เฮามาต๋ำเครื่องน้ำพริกกั๋นดีกว่าครับ มาเลยครับ มาเลย ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องแกงน้ำพริกคั่วไก่ยามแลง แลง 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 <laughs> เกลือครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ เพื่อจะได้ต๋ำง่ายๆ ครับ มันจะได้เรียกโวยๆ ต๋ำเลยครับ ต๋ำเลย วันนี้แอดมินกับข้าวยามแลงครับ ย้ายครัวมาหน้าบ้านครับผม มันสว่างแจ้งๆ แจ้งๆ นะครับ เหมาะครับ ย้ายสถานที่ทำอาหารครับวันนี้นะ กับข้าวยามแลงวันนี้นะ <laughs> เนี่ย คั่วไก่ยามแลงครับ เมนูวันเสาร์เนาะ นี่ หอมขึ้นฮูดังจืดๆ แล้วครับตอนนี้นะ หอมเครื่องเทศ เครื่องน้ำพริกครับ เดี๋ยวผมขอตั๋วต๋ำน้ำพริกสักกำนะครับเด้อ นะครับ นะ เรียกได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวเฮามาใส่กะปินะ จ้อนอยู่ไหนเนี่ย กะปิกับหอมแดงเข้าไปครับ กะปิเฮาก็ใส่ไปแหมสักกึ่งจ้อนครับ เพื่อความนัว ความเข้มข้นนะฮะ อย่างหลายๆ อย่าง แล้วก็มีกะปิเฮาใส่ห้า หันก่อ มันจะไปตางใดเนาะวันนี้เนาะ คั่วไก่ยามแลงนี่นะ อันนี้หอมแดงครับ เหมาะลงไป เหมาะลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ว้าย หล่น หอมโซะครับ ตั้งฮูดังจืดๆ เลยนะตอนนี้นะ ปะโถ ก้าเคี่ยงแกงมันบ่ได้นะนี่นะ ต๋ำอันนี้สูตรกับข้าวยามแลงโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> มา ครับ จุดแก๊ส ใส่น้ำมันครับ น้ำพริกตี้เตรียมไว้ครับ เอาลงไปผัดหื้อหอมๆ ก่อนครับ ผัดหื้อหอมๆ ครับนี่นะ ไปตางใด กับข้าวยามแลงวันนี้ครับ ลำแน่นอนครับ วันเสาร์วันนี้นะ เฮาใส่ไก่ลงไปแล้วครับ บุ้ม เด็ดสะระนาดครับ เด็ดสะระนาด เฮาใส่ขมิ้นไปเหียเนี่ย มันตึงเหลืองอิงซิ่งเลยนะ ครับนี่นะ นี่ เอาละ คั่วไก่ยามแลงวันนี้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ลำแน่นอน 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 ครับ คั่วจ๋นปอมันแหมๆ ครับ จิ๊นมันสุกๆ เดี๋ยวเฮาจะแต๋วน้ำล้างครกเข้าไปครับ เพื่อหื้อไก่มันเปื่อยแหมหน้อยครับเนาะ มันเป๋นไก่บ้านครับ เดี๋ยวเฮาจะหื้อมันเปื่อยๆ บ่หื้อมันเหนียวอี้นะ อ่ะ ใส่น้ำล้างครกไปเลยครับ โจกเข้าไปเลยครับ เป๋นใด เป๋นใดกำนี่ นี่ ยามแลงๆ ครับวันนี้นะ คั่วแฮ่มไก่ยามแลง แต่ละสูตรเด็ด จากแอดมินกับข้าวยามแลงครับ เดี๋ยวเฮาละไว้นี่ เดี๋ยวมาดูกั๋นครับ นี่ครับผม มาดูกั๋นครับ น้ำเริ่มแห้งลงไปทีละหน้อย ทีละหน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาปรุงเครื่องกั๋นเนาะครับเนาะ มาเลย มา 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 ผงนัวครับ ใส่ลงไปครับ ใส่หลายก็ลำหลายครับ อันนี้ ผงปรุงรสครับ ใส่ไปจ้อนนึ่งผงปรุงรส อันนี้ก็ลำเหมือนกั๋นครับ ใส่หลายก็ลำหลายกั๋นนี่ น้ำฮ้าครับ ใส่ไปครับ หนึ่งจ้อน สองจ้อนปอครับ น้ำฮ้านะ แล้วเฮามาคนกั๋นดูครับ นี่ คนผ่อ คนผ่อ ไปตางใด ไปตางใด เหมาะๆ ลำๆ ยามแลงครับ คั่วแฮ่มไก่ครับ เดี๋ยวรอน้ำมันแห้งแหมจักหน่อยก่อนเนาะ รอน้ำมันแห้งแหมสักหน่อย เดี๋ยวผมมาใส่หมู่ผักกั๋นนะครับ เดี๋ยวผมขอจิ้มแหมหน่อยนะครับเนี่ย ทดสอบก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อ จับเบ๊ะเลย จะบอกให้เนี่ยนะ ลำครับ มา เดี๋ยวเฮารอน้ำมันแห้งแหมกำนะครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นครับ นี่ครับ เอาละครับ น้ำแห้งลงเหมาะๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวเฮาใส่ผักลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ พริกโรยแห ปัด หอมโซะ นี่ หอมจันจ่อครับ ใบมะกรูด ผักกะเพรา อยู่นี่กั๋นด้วยกั๋นหมดครับ ใส่ไปเลยครับ ผักหลายๆ ครับ แลงนี่ผักหลายๆ ขอโทษ ขอโทษ ซุ่มแล้ว มีแต่ผัก <laughs> เอา คนครับ กำนี้ นี่ครับ เอา คนหื้อเข้าๆ กั๋นครับ รอหื้อผักมันยอบๆ หน่อยก่อน นี่ พอแล้ว อ่ะ สมก่อน สมก่อน แต่หม้อก่อน คั่วแฮ่มไก่ยามแลงครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม คั่วแฮ่มไก่ยามแลงครับ มาดู สีสันน่ากิ๋นขนาดครับ นี่ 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 อันนี้ไตครับ ไต จดหื้อกำก่อน เป่าหื้อด้วยครับ เวลาจะเข้าปากนะ ฮ้อนนะ ปั๊ด ลวกปากเด้อเฮ้ย อื้อหือ เหมาะครับ พริกตี้ลอย ลอยพริกอ่ะ อื้อหือ กับพริกอย่างกำ ตับครับเนี่ย ตับใบจันจ่อ อื้อหือ มาเลยครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ แลงวันนี้ครับ ไก่หลังเหนียวนุ่มมากครับ นี่ครับ น่าจะเป๋นไก่หนุ่ม <laughs> อื้อหือ พริก โอเคครับ สำหรับแลงวันเสาร์วันนี้นะครับผม ก็บ่ดีลืมนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเด้อครับผม ในเพจกับข้าวยามแลงครับ แล้วก็ในกลุ่มกับข้าวยามแลง แล้วก็ในยูทูบกับข้าวยามแลงครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ